จุดแรกก็จะเป็นในเรื่องของพวกของเหลวทั้งหลายนะครับผมของเหลวที่เราจะใส่เข้าไปในตัวเครื่องยนต์นี้เนาะอันนี้จะเป็นในส่วนของกรองอากาศเนาะ กรองอากาศนี่คือเราจะเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับผมสำหรับคันนี้ของใหม่ยังไม่เคยผ่านการใช้งาน
สลัก
อ๋อนี่สลัก
บูทมาเลยเปลี่ยนตรงเตียงใหม่มันกิน
ตรงเตงมันเป็นอะไรครับ มันกิน
บูทมันกิน
บูทมันกินทำแล้วผลเสียมันทำให้เกิดอะไรครับ
ความคุ้มค่าที่คุณเลือกได้ KUM รถบรรทุกมือสอง
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KUM รถบรรทุกมือสองนะครับผมวันนี้ก็เจอกับเทนอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เทนพามาเช็ครถกันอีกเช่นเดิมนะครับผมคันนี้จะเป็น6ล้อตู้10 บานเนาะเดี๋ยวเราพาไปดูกันว่าคันนี้มันเปลี่ยนอะไรบ้างแล้วก็ซ่อมอะไรบ้างนะครับผมตามกันไปเลย จุดแรกเลยนะครับผมจุดแรกก็จะเป็นในเรื่องของพวกของเหลวทั้งหลายนะครับผมของเหลวที่เราจะใส่เข้าไปในตัวเครื่องยนต์นี้เนาะไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันคลัตช์น้ำมันเบรกน้ำมัน power น้ำมันหม้อน้ำอันนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับผมสำหรับในเรื่องของของเหลวเนาะ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของตัวนี้ นี่เลย อันนี้จะเป็นในส่วนของกรองอากาศเนาะ กรองอากาศนี่คือเราจะเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับผมสำหรับคันนี้แล้วก็จะเป็นในเรื่องของกรองเล็กกรองใหญ่กรองดักน้ำมัน กรองน้ำมันโซล่านี่เราคือจัดการเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยสำหรับตัวเครื่องของเจ้าคันนี้เนาะแล้วก็จุดหลักเลยเดี๋ยวเราพาไปดูท้ายรถ
นี่เห็นท้าย
นี่เลย อันนี้ช่างกำลังทำอะไรอยู่ครับ
ถอดตรงเตียงครับ
ถอดตรงเตง
ครับผมเปลี่
ตรงเตงมันเป็นอะไรครับ
ยนตรงเตียงใหม่มันกิน
มันกิน
บูทมันกิน
บูทมันกินทำแล้วผลเสียมันทำให้เกิดอะไรครับ
รถเอียง
อ๋อ
ครับผม
รถมันจะเอียงไปให้ด้านหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับรถมันจะตกไปด้านหนึ่ง
ก็จะประมาณนี้อันนี้คือเราเบิกของใหม่เปลี่ยนให้เลย
ครับผมของใหม่หยิบของใหม่มาดิ
นะโชว์หน่อยโชว์หน่อย
สลักเลย บูท
นี่แกะกันสดๆเลยนะ
อันนี้เป็นตรงเตียง
อ๋อนี่ของใหม่ นี่เลย ของใหม่ยังไม่เคยผ่านการใช้งาน
สลัก
อ๋อนี่สลัก
บูทมาดิ บูทตรงนี้ บูททองเลย
อันนี้ก็ใหม่
ครับผมแกะใหม่
ข้างในมันเป็นทองเหลืองใช่ปะ
ครับผม
นี่นะ ประมาณนี้ โอเคก็จะประมาณนี้อันนี้ก็ถ่ายน้ำมันเฟืองท้าย
ใช่ครับ
โอเค ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ รถ6ล้อตู้คันนี้เนาะก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะมาเช็ครถคันไหนกันต่อก็ฝากติดตามด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Gregetanku sungguh padamu, ingin cepat balas.